RPS Fight เกมเป่ายิงฉุบทอยลูกเต๋าไต่อันดับบนเว็บไซต์ที่เล่นง่ายที่สุด สมัครเล่นเกมได้ง่ายๆ ด้วย Gmail หรือ MetaMask สำหรับผู้เล่นใหม่รับตัวละครฟรี เพื่อเล่นกับผู้อื่น หรือจะสร้างห้องเล่นเองกับเพื่อนได้มากสุดถึง 4 คน กติกาง่ายๆ เป่ายิงฉุบชนะ ทอยลูกเต๋าได้ 2 ลูก แต่ถ้าแพ้ได้แค่ลูกเดียว ระหว่างทางจะพบกับกล่องสมบัติ กับดัก จุดวาร์ป และบอสสุดโหด หากผู้เล่นคนไหนเข้าเส้นชัยก่อน รับรางวัลได้ทันที สะสมก้าวเดินทุกวันเพื่อรับรางวัลใหญ่ทุกเดือน อย่าลืมมาเล่นกับเราและคว้ารางวัลใหญ่ที่ rpsfight.com